สวัสดีค่ะ พวกเราจาก Taladpha Jongstit นะคะ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ หรือกำลังมองหาทำธุรกิจเกี่ยวกับผ้านะคะกำลังเริ่มต้น เรามีผ้าดีๆแบ่งขายเพียง 5 กิโลมาฝาก ได้ยินไม่ผิดค่ะ 5 กิโลจริง ๆ ส่วนจะมีผ้าตัวไหนบ้างนั้น ไปดูกันค่ะ มาเริ่มต้นที่เซตแรกนะคะ เซตนี้เนี่ยเอาใจสาวๆใส่เที่ยวกัน เพราะว่าสามารถเอาไปทำพวกเสื้อ crop ได้นะคะ เริ่มต้นด้วยตัวแรกจ้า ตัวนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นลายริ้วนะคะ ทอสลับกันสีกรมและสีเทานะจ๊ะ ราคา 240 เหลือเพียงแค่ 210 บาทต่อกิโลเท่านั้น ส่วนตัวที่ 2 นะคะเป็นผ้าร่อง ตัวนี้นะคะ โทนสีเลือดหมูนะคะ เวลาเอาไปตัดแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าเซ็กซี่แน่ๆ 280 เหลือ 250 บาทต่อกิโล และตัวสุดท้ายของเซตนี้นะจ๊ะแนะนำมากเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผ้าเด้งดีมาก สามารถเอาไปทำพวกสายเดี่ยวสายเที่ยวได้จ้า ตัวนี้นะคะราคา 280 บาทต่อกิโลเท่านั้นจ้า
สำหรับใครที่กำลังมองหาผ้านะคะ ไปทำเสื้อรัดรูปคอเต่านะคะ ขอแนะนำเป็น 2 ตัวนี้เลยค่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลย ตัวนี้นะคะมาแบบ 2 in 1 ค่ะ ก็คือด้านในนะคะจะเป็นด้านขนๆแบบนี้ค่ะและด้านในก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ ว่าจะใช้ด้านไหนนะคะ ตัวนี้นะคะปกติราคา 320 บาทต่อกิโลค่ะ เราไม่ขายค่ะ เราขายแค่ 290 บาทต่อกิโลเท่านั้นค่ะ เรามาดูตัวที่ 2 กันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแนวสเวตเตอร์นะคะ อันนี้นะคะราคาปกติ210 บาทต่อกิโลค่ะ แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายแค่ 180 บาทต่อกิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ
และในกลุ่มสุดท้ายนี้นะครับ เราก็มีผ้าที่สำหรับเอาไปทำเป็นเสื้อ oversize มาแนะนำกัน เพราะว่าเนื้อผ้าใส่สบาย นุ่ม ลื่น และระบายอากาศได้ดีครับ จากราคา 250 บาท เหลือเพียง 220 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครเป็นสายทำเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เรามีอีกตัวหนึ่งแนะนำ เป็นตัวที่ทำจากเครื่องอัดลาย emboss นะครับ ทอด้วยเครื่องแจ็คการ์ด เนื้อผ้าลวดลายที่ได้จะไม่ซ้ำกับใครเลยครับ จากราคา 310 บาท เหลือเพียง 280 บาทเท่านั้นครับ
และที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ เราขายเพียงแค่ 5 กิโลเท่านั้นค่ะ
5 5 5 5 5
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
090-686-0770
090-686-0770 ครับ
แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย